อย่างร้อยนะ ครับสวัสดีครับแท้งโปลิสครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านมาวันนี้ จะพามาชมงานแปลงแม่เหล็กของท่านผู้กำกับนะครับนี่เป็นชุด เต็มนะครับชุดสี่แถวนะครับแล้วก็ประกอบด้วยสองแถวนะครับ นี่ดูงานเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เองครับ นะ นี่ดูงานเนียนๆสวยๆขออนุญาตเอาป้ายชื่อออกนะครับ นี่เป็นไงเห็นไหมตากล้อง เห็นไหม อ่าเดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวังมันสไลด์ออก อ่ะเดี๋ยวผมหยิบไปดูแล้วกัน มามาดูฝั่งฝาก่อนนะครับฝั่งป้ายชื่อนะครับจะประกอบด้วยป้ายชื่อแล้วก็ แม่นปืนนะครับแม่นปืนนรตนะครับแล้วก็เข็มนักเรียนนายร้อย แล้วก็เข็มคู่นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายของท่านผู้กำกับหมดเลยนะครับยกเว้น ตัวเข็มคู่นะครับเข็มบรมราชาภิเษกและเข็มเจ็ดสิบสองพรรษานะครับนี่ ปูพื้นด้วยผ้าสนวนะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหมโก เห็นนะ นี่นะครับ ป้ายชื่อผมจะฝังแม่เหล็กวางจุดด้วยสามจุดนะครับเป็นแม่เหล็กใหญ่นะครับแบบแน่นๆเลยครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ใส่กับชุดคอแบะได้สบายนะครับชุดคอแบะชุดขาวชุดปกติขาวนะครับ นี่ ส่วนเข็มแม่นปืนแม่นปืนตัวนี้ผมสองจุดนะครับ นี่ด้านหลัง สองจุดแต่เป็นแม่เหล็กใหญ่นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ตัวนี้ผมขัดแล้วนะครับผมล้างแล้วพยายามจัด หน้างานให้น้อยที่สุดเพราะจะส่งท่านผู้กำกับแล้วนะครับ นี่ เข็มนักเรียนในร้อย นะครับเข็มในร้อยก็เหมือนกันนะครับแต่เป็นแม่เหล็กขนาดเล็กนะครับตัวนี้แรงดึงดูดสูงกันนะครับนี่สองจุด ด้านบนก็สองจุดเหมือนกันนะครับผมจะคิดจุดละห้าสิบบาทนะครับ จุดละห้าสิบบาทขึ้นอยู่กับความยากของชิ้นงานนะครับนี่นะครับ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายกัน เข้ามาได้นะครับผ่านเพจ Facebook แท้งโปลิสนะครับนี่ งานเนียนๆสวยๆแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า ผม มีงานด้วยครับมีมีงานแพ็คของด้วยส่งของด้วยนะครับนะครับ ก็จะใช้ในช่วงเวลาว่างหรือส่งของเสร็จภารกิจ ส่งของแล้วเสร็จนะครับก็จะทำให้นะครับนี่ นะครับนี่สวยๆ ตอนนี้ก็คิวต่อไปก็จะเป็นของท่านผู้การนะครับของ ผู้การนายนายผมเองครับนายเก่าผมเองครับวันต่อนะครับ นะ อ่ะต่อไป ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งแพรแถบนะครับ นี่ แพรแถบ ผมก็จะฝังแม่เหล็กสามจุดเหมือนกันครับเป็นแม่เหล็กใหญ่นะครับนี่สไลด์ แกะแม่เหล็กให้สไลด์นะครับนี่ลงล่างก็ได้ขึ้นบนก็ได้ครับแข็งมากครับนี่ นี่ครับนี่เห็นไหม นี่เป็นไง พยายามไม่อยากจับตรงนี้เดี๋ยวมันจะดำ นี่ นี่นะครับ ก็จัดวางตำแหน่ง นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน airborne airborne ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ airborne ก็จะวางแม่เหล็กสามจุดแม่เหล็กเล็กสอง ตรงกลางเหล็กใหญ่หนึ่งนะครับ นะครับปูพื้นด้วยผ้าสนวเหมือนกันนะครับ นะครับนี่นี่ เห็นไหม โอเคไหมครับนะครับนี่เดี๋ยวผมจะส่งให้ ท่านผู้กำกับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับรายละเอียดขึ้นอยู่กับ ความยากของชิ้นงานด้วยนะครับในการวางแม่เหล็ก ถ้าช่องว่างเยอะ ก็จะยากหน่อยนะครับ นะ นะเป็นงาน handmade นะครับงานฝีมืองานทำด้วยมือนะครับ บล็อกพวกนี้ผมจะไม่ทำทิ้งไว้นะครับผมจะทำงานต่องานต่อชิ้นงานนะครับ สั่งมาผมก็ตัดวางตัดวางนะครับ ไม่ได้ทำสำเร็จรูปไว้นะครับ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ เช่นเคยครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สั่งทำกันได้นะครับติดต่อผ่าน เพจ Facebook Tank Police นะครับหรือติดต่อโดยตรงเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หก นะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับนะอย่าลืมติดตามกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้แทงโพลิสด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ย่า